สวัสดีครับ มาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องดัดลิ้นชักสีขาว ลิ้นชักเนี่ยจะมีสามช่องนะครับหนึ่งนะฮะสอง สามนะครับอ่ะมาดูหน้าจอ ก่อนจะเปิดหน้าจอให้กดสวิตช์ด้านหลังก่อนนะครับ เปิดปุ๊บนะจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะ เครื่องรุ่นนี้สามารถดัดได้พร้อมกันทีเดียวสองหัวนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะสายเสียบเนี่ยเพื่อนๆก็เสียบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ก็อ่าห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะครับ เส้นตรงกลางตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปไม่ต้องอ่าไม่ต้องเสียบนะครับ ตรงนี้นะ ตรงกลางนี้นะ ไม่ต้องเสียบนะครับ ไม่ต้องเสียบนะอ่ะมาดูวิธีการใช้งาน นะ ปุ่มข้างบนตรงนี้เป็นปรับอุณหภูมินะครับ นี่ปรับอุณหภูมิ จะปรับเท่าไหร่ก็ปรับขึ้นปรับลงได้เลยจากตัวล่างปรับลงตัวตัวบนปรับขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นอ่าปรับเวลาค่ะ เวลาเท่าไหร่ก็ปรับได้เลยนะฮะส่วนตัวนี้มันเป็นการตั้งค่ามาจากโรงงานนะฮะ สีเขียวผมแข็งแรง สีฟ้าผมปานกลาง สีเหลืองผมอ่อนแอนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันจ้ะก็คือปรับอุณหภูมินะฮะ ปรับขึ้นปรับลง ตั้งเวลา แล้วก็ ตั้งค่าระดับผมฮะผมแข็งแรงผมปานกลางผมอ่อนแอก็ตั้งได้เลย แล้วก็กดปุ่มทำงานตรงกลางนี้นะครับนะประมาณนี้เลย นะก็กดปุ่มทำงานนะฮะนี่ก็ใช้งานได้ปกติครับส่วนตัวนี้เสาเพื่อนๆจ๋าเนี่ย เสาเนี่ยเสาตัวนี้จะอยู่ข้างในนะครับ บางทีเพื่อนๆซื้อไปก่อนเนี่ยอาจจะแบบว่าเออหาเสาไม่เจอเนาะอยู่ข้างในนะฮะ ยกขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยกขึ้นไปได้ครับ แล้วแต่เราต้องการ พอยกขึ้นไปปุ๊บก็ล็อกได้เลยนะครับ ล็อกไว้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะสำหรับวิธีการใช้งาน อ่าเครื่องดัดลิ้นชักสีขาวนะครับ ก็ประมาณนี้จ้าลองเล่นดูนะครับ สวัสดีครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้ ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจ๋า อ่าก่อนเปิดเนี่ยให้ปิดไฟก่อนนะ ให้ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ให้ปิดสวิตช์ก่อนนี้ก่อนนะ นะบางครั้งบางทีเนี่ยอ่า สายไฟบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ติดแกนจะไม่ร้อนอะไรประมาณนี้ให้เพื่อนๆหมุนตัวนี้ออกครับหมุนออกมาปั๊บเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะพ่อค้าขออนุญาตปิดสวิตช์ก่อน หมุนออกมาปั๊บนะครับเนี่ยมันจะเป็นเป็นไส้แบบนี้นะ นะฮะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ตัวนี้นะครับ เป็นไส้แบบนี้ ถ้ามันช็อตเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะถ้าไม่ช็อตเนี่ยก็จะอันนี้คือปกตินะครับ ปกติแล้วเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นอ่า ยี่สิบสี่ วี นะครับ เพื่อนๆอย่าไปใช้กับแกนดัด สองร้อยยี่สิบ นะ ถ้าเกิดว่าเครื่อง ยี่สิบสี่ เราเอา สองร้อยยี่สิบ มาเสียบเนี่ย เครื่องอาจจะช็อตได้นะครับ เครื่องอาจจะเสียหายได้ ยังไงก็ให้ใช้เป็นเฉพาะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เป็นแกนแบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆจ้ะ สวัสดีครับ